ครับเดี๋ยวมาลองเทสทดสอบนะครับหลอด ที่ลูกค้าสั่งย้ายฐานหลอดนะครับจากฐานอลูมิเนียม เป็นฐานทองแดงนะครับ นี่ นะครับเป็นฐานทองแดงนะ แล้วก็ตัวนี้ ตัวหลอดตัวนี้ หลอดซัมซุงที่ถอดมาจาก Convoy S2 นะครับ นะ เดี๋ยวเรามาลองเทสให้ดูว่าใช้งานได้ครบไหม ติดครบไหมนะครับ นี่นะครับ โอเคนี่ก็ครบ3หลอดแล้วนะ โอเคครับเดี๋ยวมาดู เจ้าตัวไฟฉายนะครับ นี่นะ Convoy S2 Plus นะครับ อันนี้ก็ทำการโมเรียบร้อยแล้ว อันนี้ผมปรับไปที่5โหมดนะครับใส่หลอด SST 40 นะครับ แสง 5000K นะครับตอนนี้เป็นหลอดใหม่นะ หลอดเป็นของใหม่นะ ไม่ได้หลอดเก่ามาทำนะครับ SST 40 ดึงกระแสโมสุดอยู่ที่ 9 แอมป์เลยนะครับใส่ MOSFET ด้วยที่ driver นะครับ ตอนนี้ผมปรับโหมดไว้ที่5โหมดโหมด1 2 3โหมด1โหมดเดี๋ยวก่อนนั้น เดี๋ยวขอปิดก่อน รีบๆแล้วกดตัวแล้วโหมด1 2โหมด1 2 1 2 3โหมด4เป็น strobe โหมด5เป็น SOS นะครับ โมแล้วต้องปรับโหมดได้เหมือนเดิมนะครับอันนี้เดี๋ยวปรับเป็นเหลือ3โหมดนะ ปิด 1 2นี่นะครับ เปิดแสงเบาสุดนะครับเปิดแสงระดับเบาสุดแล้วก็ รอมันกระพริบพอกระพริบเสร็จแล้วกดปิดนะครับมันจะสลับโหมดเป็นวิธีการสลับโหมดนะครับ เนี่ยมันจะตัดโหมดกระพริบออกไปเหลือแค่3โหมดแค่นั้นกลับมา5โหมดทำเหมือนเดิมครับเปิดแสงเบาสุด รอกระพริบนะครับ แล้วกดปิด เนี่ยมาแล้ว ตัวนี้ลูกเล่นง่ายครับ โอเค เดี๋ยวมาดูตัวคอนวอย ไม่รู้ว่าใช่คอนวอยหรือเปล่า แต่ตัวเหมือนคอนวอยมากเลย ไม่มียี่ห้อ ไม่ตีโลโก้ ถ้าเป็นคอนวอยน่าจะเป็น รุ่นอะไรวะ ต้อง จำไม่ได้แล้ว คล้ายๆ C8 แต่เป็นฐาน21700นะครับ ตัวนี้ก็โมเรียบร้อย โม driver ใหม่นะครับ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 5โหมด แต่มันคลิกเป็น strobe โมแล้วโหมดต้องใช้งานได้นะครับ ถ้าโหมดใดโหมดหนึ่งค้างแสดงว่า driver รวนนะครับ ตัวนี้ driver มันจะช้าๆนิดนึง น่าไม่แน่ใจว่ามาเป็นจากโรงงานหรือเปล่า ตั้งแต่ลองทีแรกแล้วรู้สึกว่ามันจะสั่งงานช้าไปหน่อย หน่วงๆนิดนึง แต่ก็ใช้งานได้นะครับ ไม่ใช่ปัญหา โอเคครับ แล้วก็อันนี้ เป็น driver 2ตัว driver โม2ตัวโมเรียบร้อยแล้วนะครับ ทำบายพาสให้แล้วนะ นี่ครับ ทำบายพาสที่สปริงให้เรียบร้อยนะครับ พวกสปริงใหญ่ๆเนี่ยผมจะทำบายพาสแค่ครึ่งเดียวเอ้ยไม่ได้ครึ่งเดียวหมายความว่าเชื่อมตะกั่วเชื่อม เวลาเชื่อมตะกั่วเนี่ยที่หัวสปริงเนี่ยครับ จะเชื่อมแค่ครึ่งเดียวไม่ค่อยเชื่อมเต็มนะครับ พอเชื่อมเต็มเสร็จปุ๊บมันเป็นปัญหาตรงที่ว่าตะกั่วมันย้อยลงไปข้างล่างนะ ตะกั่วมันลงไปย้อยลงข้างล่างเวลามันสปริงมันยุบตัวอย่างเงี้ยเวลาเราใส่ฐานเข้าไปเนี่ยมันกดไม่ค่อยลง นะครับเลยจำเป็นต้องบายพาสแค่ครึ่งเดียว แต้มตะกั่วแค่ครึ่งเดียวนะ ไม่มีผลละไม่มีผลอะไรนะครับทำให้สปริงได้ยืดหยุ่นตัวได้ดีกว่าเดิมนะครับแต่ถ้าเราใส่ตะกั่วเต็มไปเลยเนี่ย ตะกั่วเวลามันย้อยลงไปอยู่ข้างล่างเนี่ยเวลาพอมันกดลงมาปุ๊บมันจะไม่ลงมันจะคามันเหมือนมันขัดไว้ครับ มันจะไปขัดมันจะไปชนกับข้างล่างก่อนนะ ทำให้ไม่ค่อยยุบตัวนะครับ โอเค ก็เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เตรียมส่งกลับได้แล้วครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ ฝากไว้ด้วยนะครับเพจรับซ่อมไฟฉาย Modify ไฟฉายแรงสูงบายช่างมินนะครับ ขอบคุณครับผม